เส้นลายมือมีอุปสรรคปัญหามาก เส้นตัดอุปสรรคปัญหาหนี้สิน สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้ทุกคนมาสังเกตแล้วก็ดูลายมือนะคะ ถ้าลายมือของเรามีเกาะมาก มีตัดมาก ไม่ว่าจะเป็นกากบาทหรือเกาะ จะต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าเกาะยาวตลอดเส้นชีวิตนั่นก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาตลอด เวลานะคะ จะมีปัญหาที่เข้ามาจุกจิกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเรื่องของปัญหาครอบครัว ไม่ว่าจะเรื่องปัญหาของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมาดูศึกษาเส้น ถ้าในลายมือเรามีเส้นลักษณะ แบบนี้เราจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตให้มากค่ะ เรามาดูกันนะคะ เส้นตัดเราจะเห็นเส้นนี้เป็นเส้นชีวิตแล้วมีเส้นตัดเกาะเยอะมากเลยนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ อาจจะลงทุนธุรกิจ อันนี้ใช้คืนส่วนใหญ่นะ บางคนจะเรียกว่าเป็นเส้นรุ่งเรือง แต่ก็รุ่งเรืองไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมีเส้นเป็นกากบาท หมายถึงหาได้เท่าไหร่เราก็ต้องตามใช้หนี้นะคะ แล้วก็เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นตัดนะ แล้วเส้นชีวิตอะค่ะ จะไม่ค่อยมีพลังในช่วงนี้นะคะ จะหายหายขาดขาดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัดเส้นชีวิตด้วย ตัดเส้นวาสนาด้วย เป็นเกาะตลอดสายนะคะ หรือจะเป็นลักษณะเกาะเส้นชีวิตเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ก็คือปัญหาและอุปสรรคค่ะ จะเป็นในช่วงไหนก็จะใช้วิธีการวัดระยะอายุเอานะคะทุกคน เส้นชีวิตจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่จะเขียนเส้นเกาะให้เห็นก่อนในการตัด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าคันลองของชีวิตเราเนี่ยไม่ราบรื่นแน่นอน ถ้าเราเห็นก่อนเราจะได้ดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทค่ะทุกคนนะคะ วิธีวัดก็จะใช้การวัดแบบขีดลงมาแบบนี้ อันนี้พี่ขีดอาจจะไม่ตรงนะ ปกติต้องใช้ไม้บรรทัด จะตัดตรงนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง 29 นะ 35 42 50 นะคะ แล้วเราก็จะเช็คระยะที่เส้นตัดเกิดแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ 20 กว่าไล่ลงมาเลยค่ะ กินระยะเวลาหลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินชีวิตของเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าอยู่บนความประมาทเนี่ยนะคะ ไม่ว่าการงานการเงินการทอง การเอาเงินไปลงทุนต่างๆ ก็จะเกิดปัญหาและอุปสรรค ซึ่งถ้าเราปล่อยให้ชีวิตเราดำเนินไปตามกรรมเก่าแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเหนื่อยค่ะ นะคะ อาจจะเหนื่อยถึงบั้นปลายชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้เรื่องลายมือเนี่ย เราจะได้แบมือของเรา แบมือของลูกหลานของเรา แล้วดูจังหวะการตัดของเส้น เส้นคนที่ไม่มีอุปสรรคเส้นจะราบเรียบมากค่ะนะคะ ถ้าเราเห็นเส้นตัดแบบนี้ ก็ต้องตักเตือนกัน ต้องช่วยกันประคับประคอง ต้องช่วยกันดูแลระมัดระวังค่ะ ขอบคุณเจ้าของดวงชะตาค่ะ ขอบคุณดวงครูค่ะ